สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราก็มาชมคลิปของร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ เราพบกันใน EP ที่ 382 นะคะ ในวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เริ่มต้นวันแรกของเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ วันที่ 1 ธันวานะคะ วันนี้ก็เป็นความหวังของหมู่บ้านอีกแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ขอให้สุขสมหวังนะคะ ในการเรื่องเสี่ยงโชคนะคะ ใครมีเลขเด็ดเลขดังยังไงนะคะทักเข้ามาพูดคุยบอกร้านน้องขวัญได้นะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะ วันนี้น้องขวัญชอบ 96 นะคะ อันนี้ไม่ได้ใบ้นะคะ เป็นการชอบส่วนตัวนะ น้องชอบ 96 นะคะ วันนี้สำหรับเรื่องเสี่ยงโชคนะคะ เอานะคะ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้น้องขวัญมีพระบ้านมาแบ่งปันนะคะสำหรับลูกค้าที่เปิดใจเข้ามาในวันนี้นะคะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆ หากถูกใจเหรียญไหนชอบเหรียญไหนรายการไหนนะคะ สายตรงโทรหาน้องนะคะ 0866795644 นะคะ แต่ว่าหากชมแล้วไม่แน่ใจลังเลใจนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมดูได้ก่อนนะคะ ก็ทักมาที่ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ คือ 0866795644 นะคะ ร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ คุณลูกค้า เก็บเงินปลายทางลูกค้ามั่นใจว่าได้รับของอย่างแน่นอนนะคะ น้องบวกเพิ่ม 50 บาท แต่หากลูกค้าสะดวกโอนนะคะสำหรับรายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ คุณลูกค้า ก็เหมือนดังเช่นเคยนะคะ วันนี้มีมาพอแบ่งปันเนาะมีมา 30 รายการ มีมาไม่มากนะคะ คุณลูกค้ามีมา 30 รายการนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องเน้นย้ำมาโดยตลอดนะคะ วัตถุมงคลต่างที่มาต่างสถานที่นะคะ เลือกเอาให้ชอบดูเอาให้ใช่เลือกเอาให้ถูกใจนะคะ เหรียญไหนรายการไหนไม่แน่ใจสามารถปล่อยผ่านได้ก่อนนะ เราก็ไปที่รายการแรกเลย น้องขออนุญาตปรับกล้องนะคะ อย่าลืมนะคะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านด้วยนะคะ รายการแรกนะคะ น้องขอแนะนำเป็นรายการนี้เลย เหรียญหล่อคอน้ำเต้านะคะ ของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะ เป็นหล่อคอน้ำเต้าแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย ลูกค้าไม่ต้องใจร้อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆนะคะ เลือกเอาให้ชอบดูเอาให้ใช่เลือกเอาให้ถูกใจเนาะก่อนที่จะปิดเหรียญไหนรายการไหน แต่หากชอบนะคะ แจ้ง EP และลำดับเหรียญได้เลยนะคะ รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 400 ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านด้วยนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นเหรียญท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตนะคะ ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตนะคะ ด้านหลังค่ะ อาจจะมีเสียงคึกโครมบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าแมวที่บ้านป่วนเหลือเกิน อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ รายการที่2 400รายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋นะคะ เหรียญหลวงพ่อเต๋นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่3นะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ หากภาพไม่ชัดเจนขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่3นะคะ500รายการนี้500นะคะ รายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นเศียรพ่อแก่นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในพิธีงานไหว้ครูนะคะ ด้านหลังเป็นรูปตะโพนแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานไหว้ครูนะคะ เป็นเศียรพ่อแก่ รายการนี้300รายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ ด้านหลังค่ะ ออกวัดป่าอุดมสมพรนะคะ จังหวัดสกลนะคะ รายการนี้400พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ รายการนี้400รายการที่6นะคะ รายการที่6เป็นน้ำเต้านะคะ เป็นน้ำเต้าเนื้อตะกั่วนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ น้ำเต้าเรียกทรัพย์นะคะ เป็นเนื้อตะกั่วแต่น้องไม่ทราบที่มานะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อตะกั่วรายการนี้400 400นะคะ รายการที่7นะคะ รายการที่7เป็นหล่อนะคะ เป็นหล่อพระกิ่งนะคะ ใต้ฐานไม่แน่ใจว่ามีรอยจานไหมโอ้ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ ลูกค้า นี่ เป็นพระกิ่งนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานอักขระนะคะ มีรอยจานอักขระแบบนี้เลย เป็นรูปหล่อนะคะ มีรอยจานสวยๆแบบนี้นะคะนี่ เป็นพระกิ่งนะคะ น้องพยายามลงกล้องให้ได้เห็นนะคะ ตรงนี้ก็มีรอยจานอักขระนะคะนี่ สวยๆแบบนี้นะคะ เก่าเดิมสวยดีแบบนี้เลย มีรอยจานใต้ฐานแบบนี้นะคะนี่ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่8นะคะ นี่ พระอาจารย์มั่นนะคะอักขระลายยันต์มองเห็นนะคะ โชค ค่อนข้างจะดื้อ <laughs> แมวที่บ้านนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์เสานะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่9นะคะ รายการที่9นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เม่งนะคะ วัดบางสแกในนะคะ ถ้าน้องออกเสียงผิดยังไงน้องขออภัยนะคะ ลูกค้า รายการที่9นะคะ นี่ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ หลวงพ่อเม่ง หลวงปู่เม่งนะคะ นี่ เป็นเนื้อกระไหล่ทองสวยๆแบบนี้เลย ออกวัดบางสแกในนะคะ ลูกค้าเป็นเหรียญเสมานะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะอาจมีกระไหล่เปิดบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเวลาน้องลงกล้องภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ ลูกค้า ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ นี่ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม หากภาพไม่ชัดเจนยังไงขอภาพเพิ่มเติมนะคะ ในการตัดสินใจได้รายการนี้450นะคะ รายการที่10นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ รายการที่10เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ รายการนี้300 300นะคะ หลวงปู่แหวน รายการที่11นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ตอกหนึ่งแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยัน5นะคะ รายการนี้400หลวงปู่หมุนนะคะ นี่ตอกหนึ่งแบบนี้นะคะ รายการนี้400 เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังเป็นยัน5นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นเสืองาแกะนะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นเสืองาแกะแบบนี้เลยนี่สวยๆคลาสสิกนะคะสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย นี่ดูลายนะคะ ดูลายดูเนื้อนะคะ ดูผิวแบบนี้เลย เป็นเสืองาแกะนะ เป็นลายงาแบบนี้นะคะ สวยคลาสสิกมากนะคะ สวยคลาสสิกมากรายการนี้น้องขอ500นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแทนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแทนนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ หลวงพ่อแทนวัดแก้วฟ้า ราชบุรีนะคะ เนื้อหารายละเอียด ด้านหลังค่ะ รายการนี้500นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหล่อปางห้ามสมุทรนะคะ เป็นเหรียญหล่อปางห้ามสมุทรแบบนี้เลย เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ ด้านหลังไม่มีรอยจานเนาะ เป็นหลังเรียบนะคะ เป็นหลังเรียบ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญเซยิตหลวงพ่อคูณนะคะ เรียมใส่กรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะ เป็นเหรียญแซยิตหลวงพ่อคูณนะคะ 6 รอบวัดบ้านไร่นะคะ เรียมใส่กรอบกันน้ำให้อย่างดีแบบนี้เลย รายการนี้ก็400นะคะ 400นะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาท แต่ลูกค้าโอนส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นภาพถ่ายของพระครูยานวิราชหรือพระอาจารย์แดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เป็นภาพถ่ายของพระครูยานวิราชหรือพระอาจารย์แดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ รายการที่ 14 นะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญลงยาหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลน เป็นเหรียญลงยาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการที่ 17 400นี่นะคะ เป็นเหรียญลงยานะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการนี้ 400 รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 เป็นเหรียญส่งน้ำนะคะ ของหลวงปู่บุญนะคะ เหรียญส่งน้ำของหลวงปู่บุญนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ 300 ตอกโค้ดชัดเจนนะคะ มีโค้ดชัดเจนรายการนี้ 300 รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ 300 นี่นะคะ อุดมสมพรนะคะ พระอาจารย์ฟั่น อาจาโรนะคะ รายการนี้ 300 รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญกลมใหญ่นะคะ เป็นเหรียญกลมใหญ่ของหลวงปู่ทิม อิสริโกนะคะ ตอกโค้ดชัดเจนนะคะ เป็นเหรียญกลมใหญ่นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง นี่นะคะ เหรียญกลมใหญ่ประมาณ 4 เซนนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 4 เซนนะคะ เป็นเหรียญกลมใหญ่ของหลวงปู่ทิม อิสริโกนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานวางศิลาฤกษ์นะคะ ศาลาการเปรียญวัดละหารไร่นะคะ รายการนี้ 500 500 นะคะ เหรียญกลมใหญ่ของหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะ เก็บห่วงเดิมไว้นะคะ ด้านหลังเป็นรูปหนุมานแบบนี้เลย หลวงพ่อกวยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะ รายการนี้ 400 นี่ หลวงพ่อกวยนะคะ ชุตินธโร ด้านหลังเป็นรูปหนุมานเชิญธงแบบนี้นะคะ 400 พร้อมขึ้นคอพร้อมใช้เลยค่ะ รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ แต่ดูผิวดูเนื้อมันนะคะ นี่ สวยมันวาวแบบนี้นะคะ ดูจากผิวจากเนื้อเนาะ น้องว่าสวยนะคะ แต่ว่าไม่ทราบที่ ยังไงฝากลูกค้าพิจารณาดูนะ เป็นพระปิดตานะคะนี่ อันนี้น้องไม่ทราบที่นะคะ แต่ดูจากผิวจากเนื้อแล้วสวยนะคะ นี่ ฝากพิจารณาดูนะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นรูปหล่อพระอาจารย์ฟั่น อาจาโรนะคะ หล่อพระอาจารย์ฟั่น อาจาโร เลี่ยมใส่กรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ปัญญานะคะ เลี่ยมใส่กรอบสแตนเลสให้แบบนี้นะคะ เลี่ยมใส่กรอบสแตนเลสให้แบบนี้เลย หลวงปู่ปัญญานะคะ รายการที่ 24 นะคะ 400 400 นะคะ เนื้อหาจัดจ้านแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหานะ หลวงปู่ปัญญานะคะ เนื้อหาจัดจ้านแบบนี้เลย วาสนาดี ทรัพย์ล้นเหลือ หลวงปู่ปัญญาวัดหนองผักหนามนะคะ นี่ สวยงามแบบนี้นะคะ เนื้อหาจัดจ้านแบบนี้เลยฝากพิจารณาดูนะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นภาพถ่ายขาวดำของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นภาพถ่ายขาวดำของหลวงพ่อเดิมนะคะ เรียมใส่กรอบให้สวยคลาสสิกเลยดูลักษณะกรอบนะลูกค้านะนี่ มีการร้อยแกะแบบนี้เลยนะคะ เป็นกรอบเก่าๆสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะ มีพระปิดตาพร้อมผ้าจีวรแบบนี้นะคะ สวยคลาสสิกมากนะคะนี่ เป็นภาพถ่ายขาวดำเก่าๆนะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ สวยคลาสสิกมากนะคะ ดูกรอบนะคะนี่ดูลักษณะกรอบที่ใส่นะคะ เป็นกรอบไม้แกะสลักแบบนี้นะคะ หายากนะคะ ลูกค้าหายากนี่ดูกรอบ สวยงามแบบนี้นะคะ เป็นภาพถ่ายขาวดำของหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นหนุมาน 8 กรนะคะ เรียมใส่กรอบสแตนเลสให้แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้300 300นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นขุนแผนนะคะ เป็นขุนแผนคู่นะคะ ขุนแผนคู่เนื้อดินนะคะ เรียมใส่กรอบให้มีห่วงเชื่อม 3 ห่วงแบบนี้นะคะ เป็นขุนแผนนะคะ ขุนแผนคู่แบบนี้รายการนี้400 400นะคะ รายการนี้คุ้มมากนะคะ ลูกค้า ท่านใดบูชาไปคุ้มมากนะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ พระร่วงรางปืนนะคะ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้300 300นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระกุวัดสามปื้มนะคะ เป็นพระกุวัดสามปื้มเรียมใส่กรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะนี่ เป็นพระกุวัดสามปื้มนะคะ ดูผิวนะคะ ชมผิวชมเนื้อนะคะนี่เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย หากไม่แน่ใจลังเลใจขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ทัก ID Line เบอร์โทรนะคะ 0866795644 นะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการนี้ 400 รายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระนาคปกของหลวงปู่ทิมนะคะ เรียมได้สวยคลาสสิกมากแบบนี้เลย เป็นพระปกนะคะ รุ่นกรรมการนะคะของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะนี่ เรียมให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เรียมใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้เลย รายการนี้500นี่นะคะ เป็นพระนาคปกของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ ตอกว่ากรรมการแบบนี้นะคะ นี่ เป็นเหรียญไตรมาสนะคะ รายการนี้500 สำหรับวันนี้นะคะ ร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ ก็ต้องฝากร้านเล็กๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมเข้ามาเอ็นดูเข้ามาอุดหนุนแม่ค้าร้านเล็กๆร้านนี้กันเยอะๆนะคะ ร้านของเราราคาเป็นกันเองแม่ค้าคุยง่ายนะคะ ชอบเหรียญไหนรายการไหนสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ลูกค้า ก็วันนี้น้องขวัญก็ต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ส่วนตัววันนี้น้องขวัญชอบ 96 นะคะ อันนี้ไม่ได้บอกใบ้นะ แต่ส่วนตัวชอบเฉยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ รวมทั้งน้องขวัญนะคะเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสุขสมหวังนะคะ เงินหมื่นเงินแสนไหลมาเข้าบัญชีกันทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ